ก็ วันนี้ก็ ทำอีกหนึ่งคันตัวนี้เป็นรถตัวเองก็จะเปลี่ยน มาเปลี่ยนไอ้คิ้วยางขอบประตูนะครับเนี่ยทั้งสี่เส้น นะครับ สาเหตุที่เปลี่ยนก็คือ นี่แหละผมเนี่ยร่องรอยมันขาด เราจะมาดูนี่ครับเนี่ยที่มันหลุดอยู่ไปเข้าลงไปข้างล่างเนี่ย นี่คือยางมันขาดนะครับผมก็มาตั้งแต่ ตั้งแต่ติดรถนะครับ Honda ตัวนี้เป็น Honda Civic FD ตัวนี้ก็เป็นรถผมเองครับ นะ <coughs> นี่ก็ สั่งจาก Lazada เนี่ย มาละสี่เส้น สั่งจาก Lazada มา ถ้าของแท้ก็ตกเส้นหนึ่งก็ สองสามพันบาท ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็หลักพัน ตัวนี้ไม่ถึงพันครับ ห้าร้อยหกร้อยบาท อ่าแล้วเราไปแกะกันเลยครับ มันไม่มีน็อตนะครับผมก็ งัดขึ้นแล้วก็ดึงออกได้เลย แกะ ค่อยๆงัดครับระวังสีต้องหาผ้ารองด้วย โอเค เพจมันจะหายใจไม่ออก งัดนี่แล้วก็ดึงขึ้นเลยเนี่ย อ่ะออกแล้วมันไม่มีน็อตนะครับ ปิดตัว ก็ดึงขึ้นตรงนี้ด้วย เป็นกิ๊บล็อก อ่า อ่าอ่า กิ๊บล็อก เนี่ย นี่เลยออกแล้ว แล้วก็หาผ้าเช็ดทำความสะอาดเนี่ยดินอยู่ ดินอยู่ข้างในเนี่ย ตรงร่องเนี่ย เหมือนกันข้างหน้าก็เหมือนกันก็ค่อยๆงัดระวังสีรถ ครับถ้าเปลี่ยนให้ลูกค้าก็ต้องระวังสีนิดนึง อ่า ข้างหน้าก็ทำเหมือนกันครับโอเคเดี๋ยวผมก็ จะหาผ้ามาเช็ดแล้วก็จะใส่ของใหม่เข้าไปครับผมจะมาดูกันอีกทีนึง ก็ข้างนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อย นี่นะครับนี่ สนิท ของ Lazada ครับ หน้าหลัง เสร็จแล้วฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็แกะเอาอีกฝั่งหนึ่ง นะก็แกะมาก็จะเป็นแบบนี้ เลย นี่เลย ดูข้างนี้ ดูนี่ครับ ดูนี่นี่นี่ที่ขาด เนี่ยก็ใส่ใหม่ตัวนี้เบิกศูนย์เนี่ยสองพันกว่าบาทนะครับ เส้นหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้ก็เกือบสี่พันเนี่ยคิ้วหลังคา ตรงนี้ก็สี่อันก็ไม่เกินพัน อ่าของ Lazada ครับ โอเคครับ ผมก็เสร็จเรียบร้อยงานเปลี่ยน คิ้วประตู อ่าสี่บานนะครับเรานะครับ ตัวนี้ก็เป็นน้ำเช็ด ก็เสร็จเรียบร้อยครับกับ Civic FD ครับเปลี่ยนคิ้วประตูง่ายๆ ซื้อไปเปลี่ยนเองก็ได้ครับไม่มีน็อตเยอะนะครับงัดออกได้เลยแต่ต้องระวังสีหน่อย ครับนะก็สวยๆนะครับตัวนี้ก็สั่ง Lazada มาใส่ นะครับผมสนิทนะครับผมเข้ารูปเข้ารอยดี นะเข้าปกติ ครับผมไม่มีเด้งนะครับนะ งานเนียนๆเลย อ่านี่เลย สวยโอเคครับผม ก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็สวัสดีครับ